อ๋อจะหนีไปไหนจ้าคนสวย ไม้พี่แทงซะดีๆ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมมัตสึ ZOUL Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Super Mecha Champions นะครับ เกมแนว Battle Royale Shooting นะครับ ยิงกันสนั่นเมืองขับหุ่นไล่ตบกันนะครับ สู้กันไปเรื่อยๆนะครับ จนเรือยอดเฮ้ย <laughs> เรือเรือเรือรอดเป็นคนสุดท้ายนะครับโดยตัวเกมนะครับก็ได้เปิดให้บริการมานานแล้วนะครับสำหรับในส่วนของแพลตฟอร์มมือถือนะครับ พี ซี นะครับแล้วก็นะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ Steam นะครับก็ได้นะครับเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่เคยเล่นในโทรศัพท์มือถือนะครับก็อาจจะรู้สึกว่ามันบังคับยากนะครับก็ลองมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Steam ดูนะครับสำหรับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ Steam นะครับก็เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานมานี้นะครับสำหรับใครที่นะครับเคยเล่นมาแล้วอยากจะมากลับมาเล่นนะครับหรือว่ายังไม่เคยเล่นก็มาหาโหลดได้ใน Steam นะครับเป็นเกมฟรีนะครับแจกฟรีนะครับแต่ถ้าอยากได้ของดีนะครับกาชาก็ต้องเสียตังค์ <laughs> นะครับสำหรับตัวเกมของ Steam นะครับแล้วก็ของ พี ซี โทรศัพท์นะครับก็จะแยกจากกันนะครับนะเราเริ่มขึ้นมาใหม่ก็ต้องสร้างตัวละครกันใหม่นะครับนะเปิดตัวขึ้นมาก็จะมีให้เลือกอยู่สองตัวละครนะครับมีน้องหนิงนะครับทวินเทลชุดแดงนะครับกับพี่หลอมนะครับพระเอกสุดเท่หัวขาวนะฮะ โอเคครับหลังจากที่ผมผ่านด่าน tutorial นะครับโหมดฝึกสอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เข้าสู่ตัวเกมนะครับ นะครับเราก็จะมาลงสนามจริงกันนะครับวันนี้ก็เชิญแขกรับเชิญมาอีกเช่นเคยนะฮะ <laughs> กับแขกรับเชิญเจ้าเก่านะครับกาโป้ยนะครับ ผู้ช่ำชองนะครับ pro player สำหรับเกมนี้มานะครับ
ว้าว
วันนี้เราจะให้กาโป้ยเป็นคนแบกนะครับเราก็จะมีหน้าที่คอยตามนะฮะ โอเคพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับผม
เออ
มัสึ ZOUL Channel ไฟฟ็อกอิกิมัส
เป็นหัวหน้าทีมหรือเปล่าอ๋อใช่เออใช่เป็นคน เป็นคนกำหนดว่าจะลงตรงไหน
มา ตามเลยครับลูกพี่
ไป ไปตึกนู้นนี่ก็ อ๋อเออแต่ควบคุมได้ด้วยเหรอเนี่ย โอเค เคยเล่นเกมแนว Battle Royale มาใช่ไหม เออ
นิดหน่อย
เออก็หาของให้มากที่สุดแล้วก็ เอาตัวรอด ง่ายนิดเดียว <laughs> นอกนั้นยากหมด ทางเข้าตึก เกิดมาตัวเปล่าๆอย่างนี้เข้าตึกก่อนดีกว่า
กิ้งคนเดียวไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยมีคน
โอ้ยมีคนยิง เดี๋ยวไปเก็บอาวุธกัน เดี๋ยวจะยันฮะ เจอแล้วหนีไปไหน <laughs> ไม่ฟาร์มของแล้วจู่ๆก็มาลุยกันอย่างนี้ <laughs> คิดผิดมาหันแล้ว
ไม่มีใช้ไม่ได้นะไม่ใช่ ขวามี
โอเค ไม่มี stamina แล้วไม่ต้องกด shift นะมันวิ่งมันวิ่งเองอยู่แล้ว
มีอะไรบ้าง
กด F เก็บของ โอ้ยมาอย่างเงี้ยทำไมมันทำไมมันดูเดือดกันจัง ใจเย็นนะ เอากล่องกัน เราเน้นฟาร์มกัน เพราะว่าการฟาร์มเป็นเรื่องที่เรื่องที่ดีที่สุด F เอาเดียวสยบ อันนี้จะเป็นเอา ability เพิ่ม
อยู่ข้างในนี่แหละแน่นอน
อยู่ฝั่งนั้นอยู่ข้างนอก จากฟังจากที่ฟังเสียง โอ้ยอันนี้เอาวิ่งกลับไปที่เก่านี่มา
銃声が聞こえた。
อยู่ข้างนอกสินะ เจอแล้ว
完全に捉えた。
อืมแยก เรียบร้อย มีอีกคนนึง ระวังเด้อ เพราะรอบนี้เป็นการเล่นแบบทีมเพราะนั้นมันน่าจะมีมากกว่าหนึ่ง
まだ終わりじゃない。
โอเคเรียบร้อย ตกบันไดหนึ่งคน
銃声が聞こえた。
ถ้าเกิดมันคานอยู่ยิงให้ตายได้เลย
前方に敵がいる。作戦準備。
เวลาจะเปลี่ยนอาวุธก็
残念。
เวลาจะเปลี่ยนเวลามีอาวุธที่ดีกว่าแล้วจะเก็บแทนที่ก็ให้ให้ให้ใส่อาวุธนั้นก่อนแล้วกด
ヘルメットさえなければ退場だったのに。
F เพื่อเปลี่ยน มาอีกหนึ่งแล้ว
完璧な一撃。
อืม
前方に敵がいる。作戦所消えて、
เรียบร้อย
もう戻ってこないで。
เก็บเรียบ <laughs> โอ้ sniper ดีฮะนี่ไงโอ้
銃声が聞こえた。私と銃の腕を競う気？
เรียบร้อย โอ้ยเลือดเลือดลดเยอะเลยมาอีกแล้วมาไม่หยุดไม่หย่อนเลย <laughs> เพราะนั้นคานอยู่โอเคล้มอืมอืมด้านหลัง
銃声が聞こえた。
โอเคบันไดหนึ่ง
このチャンス、逃しはしない。
เรียบร้อยล้มเออโอเคมาอีกอะ <laughs> ขอขอเวลาพักหน่อย <laughs> เวลาพักหน่อยมาอะไรกันเยอะขนาดนั้นโอ้โห
ข้างใน
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปอย่าคิดจะสู้นะ sniper นะ
気をつけて。
ครับ
前方にメカを発見。
เออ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 หุ่นยนต์โอเคคิดจะสู้ตรงนี้เลยเหรอไม่ฟาร์มก่อนเหรอ
まだ終わりじゃない。
<laughs> คิดดีแล้วใช่ไหมคิดดีแล้วใช่ไหมเนี่ยอืม
銃声が聞こえた。
ข้างหลังข้างหลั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 ง
โอ้โอเค
ヘルメットさえなければ退場だったのに。まだ終わりじゃない。
อืม อืม
隠れる場所を探さないと。
เลยโอ้มาอีกอะ
銃声が聞こえた。
โอ้โอ้โอ้เยอะข้างหลังอีก
まずい。早く手当てしないと。
ข้างหลังอีกเหรอ โอ้ไหนไหนไหนข้างหลังอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาหุ่นโอ้เก็บหุ่นก่อนดีกว่า
これくらいの傷なら平気。この消えて、
เออ
もう戻ってこないで。
ไม่ดูด้านหลังเลย <laughs> ไอ้ไอ้คนที่มันจู่โจมที่มันไม่ดูด้านหลังเลยวะโอ้อ้าวโอ้
まずい。早く手当てしないと。
โอ้มันดูเดือดก็เหลือเกิน
気をつけて。
ดูเดือดเลือดพล่านเหลือเกิน
前方にメカを発見。
โอ้มีของดีด้วยนี่ว่ะโอ้ ฝั่งไหนเนี่ย โอ้เครื่อง มีคนตามก็จะคนหนึ่ง โอเค หุ่นสินะ เออไป
気をつけて。
เออ
前方にメカを発見。
อันนี้มันจุด จุด จุดบีบวงบีบดีกว่าคนมันโอ้คนมันเยอะเยอะ
銃声が聞こえた。
เข้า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 อาคารเข้าอาคาร หุ่นมันตามเข้าอาคารไม่ได้
อะไรหลบไม่ได้หมดละ
วงจะบีบแล้วนะ เพราะนั้นเดี๋ยวเตรียมเราเตรียมตัวเพ่นเราเตรียมตัวเพ่นได้ พี่มัดมีรถด้วยเปล่า ถ้ามีรถเดี๋ยวเตรียมตัววิ่งฝ่าไปเลย เห็นรอมันลงพื้นเนี่ย <laughs> ไป เรียกรถแล้วก็ไปเลยกด วี เรียกรถ
กด วี เหรอ ไม่มีอ่ะ
แต่ไม่มีเลยเหรอโอเคงั้น วิ่งตามมาได้ไหม
ว่ามาละมา
อ๋อ
まだ終わりじゃない。
โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนร่างระเบิดควันแล้วไปเลย
早く隠れる場所を探さないと。
เออ ลงน้ำลงน้ำลงน้ำแปลงเป็นหุ่นแล้วลงน้ำเลย โอเคขึ้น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  จะต้องสละรถคันนี้แล้ว damage เยอะเกิน <laughs> ไปไปไป เข้าวงบีบตรงนี้โอเคมีคน
このチャンス、逃しはしない。
<laughs> ยิงน่ากลัว โหดร้ายด้วย ไปเข้าอาคารดีกว่าเราไม่ไม่ถ้าเกิดสู้กับหุ่นใหญ่ๆไม่ไม่เหมาะที่อยู่กลางแจ้ง
โอ้ยโอ้ย
เอ เปลี่ยนอาคาร อืมโอ้เยอะมากอะตะกี้ เหลือหกสิบคนละ
หกสิบคนเลยล่ะ
จากร้อย จากร้อยคนนะตะกี้เนี่ย นี่ถือว่าเราคิวไปได้เยอะมากเลยเนี่ย เอ่อตรงนี้เรายังอยู่เอ้ยมาละ
หลังหลังหลัง
ด้านหลังอ่ะเออด้านหลัง ไปอยู่ในอาคารเราปลอดภัยกว่า โอ้ทะลุไม่ได้ โอ้แม่งข้างนอก โอ้เพียบเลย
銃声が聞こえた。
ปล่อยมันตีกันเนี่ย
เกิดมาที่แน่นอน
ก็ชายอยู่บนหัว
ยอด
ใช้หุ่นน่าจะเป็นหุ่น โอเคมีสองสามตัว โอ้เยอะเลยอะ ไม่เป็นคนคนมาหนึ่ง ดักยิงเอ้ย
ズドン。
えっと、
<laughs>
現時点でおよそ半数の選手が生き残っているようです。
วิ่งกลับเข้า <laughs> กลับเข้าที่
みんな優勝目指して頑張っていますね。
เราต้องเล่นแบบวิถีกองโจร เทียบระวัง ยังดีตรงนี้วงยังไม่บีบ เดี๋ยวพอวงบีบแล้วเราต้องเพ่นละ ยิงกดดันมัน กดดันมันกดดันมัน
ズドン、命中。
เก็บเข้าเข้าเข้า โอเค reload เสร็จ ยิงกดดันต่อ อือ นั้นมีของทอง เออคน โอเคเห็นละเห็นละเห็นละ เรียกหุ่นอีกแล้ว อะ <laughs> อ่าโอ้โดนระเบิด จะทำอย่างนี้ดีกว่า เอาทีอย่างนี้หุ่นหายไปไหนหมดวะ เฮ้ยคน หุ่นไม่ว่าแถวนี้ ไม่มี โอ้เจอแล้วเอ้ย <laughs> โอเคขึ้นหุ่นไปต้องเพจแล้วไปเลยไปเลยไปเลย เปลี่ยนเป็นโหมดแล้วก็ไป เข้าอาคาร
早く隠れる場所を探さないと。
โอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว เรียบร้อย
早く隠れる場所を探さないと。
มีไล่หลังมาอีก เข้าอาคารเข้าอาคารเราได้เปรียบตรงใต้อาคาร ไป เข้าตึก อ้าวเข้าไม่ได้รถคันใหญ่ไป อืมรอตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยแคนนอนทองนี่มา แทนที่หมายเลขสาม โอเควงยัง วงยังได้เยอะ เหลือสิบสองคนละ เราอยู่ในใต้อาคารนี้ได้เปรียบ มีอยู่บนหัวเราสองคน มันกำลังจะมาแล้ว ยิงกันมาแต่ไกลเลย อ่าเอาไงอ่า
ほんの一握りの選手しか残っていません。さて、優勝トロフィーは 誰の手に渡るのでしょうか。
นี่ดีกว่า กด Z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  ออกจากหุ่น วงบีบ วงบีบวงบีบ
อย่างเงี้ย
กด F ขึ้น ทางขวา เจอแล้ว
気をつけて。前方にメカを発見。
ติดกำแพงไว้ติดกำแพงไว้ติดกำแพงไว้
まだ終わりじゃない。
ここで消えてもらう。メカを道具扱いする人に
โอเค คนมันลงมาแล้ว
優勝する資格なんてないから。今日はこのくらいにしておいてあげる。
เรียบร้อย เหลือหุ่นอีกตัวหนึ่ง
早く隠れる場所を探さないと。
อือ อ๋อวงเข้าวงเข้าระวัง
メカの大会だけど、
โอเค
ยอด
ไปไปไป
操縦士の射撃技術も勝敗を分ける重要な技術よ。
เหลือแค่สี่คนละ ฮะ วงบีบวงบีบ
銃声が聞こえた。
สเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดไม่มีเลยเหรอ
มีมีเออถ้าเป็นสีเขียวอุ้ย
เอ้ยหลังหลังหลัง
ระวังระวัง
早く隠れる場所を探さないと。
เฮ้ยมาเกิดมาเกิดข้างๆอย่างนี้ได้
これからが最も緊張する時間帯ですね。現在、残りさんめいです。さすがのリコちゃんもドキドキしてきました。
เรียบร้อย
残りに本
ที่หนึ่ง เอ
เย
当に素晴らしいです。こんなに簡単に優勝しちゃうなんて尊敬します。
้ ว้าวมี pro player กับป้วยนะครับ
เล่นมานานแล้วเกมเนี่ย
โคตรช่ำชอง
รู้ รู้เกือบทุกซอกทุกมุม กดอันนั้นได้เลยกดที่ตัวสีสรุปผลทันทีอ่ะ อืมแล้วก็ เอ่อสีเหลืองๆที่อยู่ข้างบนตรงที่หนึ่งอ่ะ
ว่า
อ่า
ชนะที่หนึ่ง โอวีโคตรแบก ไม่ได้ทำอะไรเลย
มันจะไม่เรียกหุ่นเลยเนี่ย
นั่นเด็
ยังไม่เรียกใช้หุ่นเลย
ยังมึนๆงงๆกับระบบเกมอยู่นะครับตอนนี้ก็
โอเค ถ้าเกิดเล่นไปนานๆเดี๋ยวก็ชิน นะไล่ให้
โอเคครับผมก็จบไปนะครับสำหรับเกม Super Mecha Champion เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ก็คงจะถูกอกถูกใจกันนะฮะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นนะฮะก็หาโหลดได้ใน
เกม
Steam นะครับฟรีเกมฟรี
ครับเกมฟรีนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้คอก็เสียตังค์บานอยู่
<laughs> สายฟรีสาย
ส่วนใหญ่เกมนี้เติมเพื่อแฟชั่น กับ อ่าได้นักบิน ก็ก็แฟชั่นอยู่ดีอะ
แฟชั่นอ่ะก็ถือว่าเป็นแฟชั่นนะครับซึ่ง
เออ
ความสามารถอะไรก็ขึ้นอยู่กับหุ่น
ขึ้นอยู่กับ ผู้เล่นด้วยประสบการณ์
การด้วยโอเค
ต่างๆแล้วก็เทคนิค โอเค เอาละ
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Super Mecha Champion นะครับขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็ขอขอบคุณกับโป้ยที่มาแบกผมในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับ อ่าป้าป้ายยา
ไม่อยาก อ่ะใครที่สนใจก็อย่าลืมครับไปหาโหลดกันได้นะครับ
ไปด้วย
กับ Super Mecha Champion
ใน Steam นะ ครับ
วันนี้ผมมาสื่อแล้วก็กับพวยลำลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อ่า